ผลการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2024 นัดที่ 2 ประเภทชายเดี่ยว วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มือ 5 ของโลก แพ้ฉือยู่ฉีมือ 1 ของโลกจากจีน 1-2 เกม 21-14 19-21 23-25 สำหรับตารางคะแนนประเภทชายเดี่ยวกลุ่ม B อันดับ 1 ฉือยู่ฉีมี 2 คะแนน อันดับ 2 วิวกุลวุฒิวิทิตศานต์มี 1 คะแนน อันดับ 3 โจนาธานคริสตี้มี 1 คะแนน อันดับ 4 โคไดนาโรกะ ตกรอบ ซึ่งนัดที่ 3 วิวกุลวุฒิกับโจนาธานคริสตี้จะวัดกัน ใครชนะเข้ารอบ ประเภทหญิงเดี่ยว คลีนบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์มือ 12 ของโลก แพ้เกกอเรนมาริสกาตุนจุงมือ 6 ของโลกจากอินโดนีเซีย 1-2 เกม 21-10 10-21 11-21 สำหรับตารางคะแนนประเภทหญิงเดี่ยวกลุ่ม A คลีนแพ้ทั้ง 2 นัด ตกรอบแล้ว ส่วนอันดับ 1 อายะโอโฮริมี 2 คะแนน อันดับ 2 หวังจื้อยี่ และอันดับ 3 ตุนจุงมีคนละ 1 คะแนน เมสุภธิดาเกตทองมือ 10 ของโลก แพ้หันเยี่ยมือ 8 ของโลกจากจีน 16-21 18-21 ตารางคะแนนกลุ่ม B เมสุภธิดาแพ้ทั้ง 2 นัดตกรอบ ส่วนอันดับ 1 หันเยี่ยมี 2 คะแนน อันดับ 2 อันเซยอง และอันดับ 3 อากาเนะมีคนละ 1 คะแนน